นี่นะฮะ
นี่ถ่ายรูปอยู่อีก
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนี่ครับผมสปอนเซอร์ใหญ่ และผู้จัดครับผม
ดูจากนิ้วเท้าก็ได้ พี่มาร์คดู
เฮีย นิ้วพังไอ้สัตว์นิ้วพังไอ้เอ้ย
แหม การจัดงานครั้งนี้ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับผม
เพราะว่าพี่ๆช่วยไว้ด้วยพี่มาร์คก็พาเพื่อนมาพี่พลก็พาเพื่อนมาเราตัวลำพังผมกับส้มอ่ะทำไม่ได้อย่างนี้หรอก
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ต้องขอบคุณ partner ครับพี่
ก็ขอบคุณ partner ทุกคนด้วยนะ
วันนี้ครับ วันนี้ครับเรามาเที่ยวกันนะครับ
ไปแล้วลูกนี่
ฮะ
สวัสดีครับผม เช้าวันนี้นี่เวลา 5:30 เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปเขาใหญ่ กับงาน Car Coffee ของพี่ส้ม วันนี้เราจะเอารถ คลาสสิกไปดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกับบูธเราด้วยมูนไอ ที่ งานด้วยนะครับวันนี้จัดที่เขาใหญ่น่าจะ feel แฟน เดี๋ยวไปดูกันว่าคืนนี้ เราสนุกขนาดไหน ไป เราขึ้นรถเร็ว กาพร้อมยัง ไม่รู้ยังไม่พร้อม เช้าไปยังไม่มีใครพร้อมเลยไอ้สัตว์ กา แล้วเว้ยสัตว์บอกแล้ว มันแรงกันนะ ลูกกระเด็นหมดเลยดิ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาแล้วนะ จะไปงาน Car Coffee แต่ว่าที่เราเดี๋ยวเราจะไปแวะด้วย วันนี้เราไปสาย4ล้อ แต่ว่าเราจะไปดูสนามที่จะจัดงาน Hot Head เดือน ตุลานี้ด้วยครับ ก็จะเอารถไปลองด้วย วันนี้เรา มีพี่บอยลันตาไปด้วยนะครับผม แล้วก็จะเปิดกาแฟเล็กๆ เดี๋ยวไปดูภาพกันในบรรยากาศวันงานของวันนี้ ว่าในงาน Car Coffee เราจะจัดเป็น feel แบบไหน นะครับ ดูนักแข่งกูดู ไงสัตว์ถุงน่องด้วย โอเคครับวันนี้ตอนนี้ก็6 โมงตรงแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า เดี๋ยวสาย ไปพี่แบงค์ งานต้องสะอาด ไปดูตัวอย่าง FATBOY DESIGN เขาทำรถ ไอ้เหี้ยนี่ทำไม่ได้รักษาความสะอาดยอดหน้าแม่งนาที ถ่ายด้วยสัตว์ฝากด้วยเอกชัยการช่างสัตว์เจอเผาแม่งเลยเหี้ย แต่จริงแล้วทำดีนะครับ ไม่ทำดีกว่า หาข้าวแดกก่อน
1, 2, 1, 2, 3. Well, I saw my woman kiss another man. I said, I know, no baby, no, not again. Another loss of love, another broken heart. I got to ain't got no love, alone the blues again. Hey, hey, hear what I say, ain't got me no love. Well, it's happened 2 or 3 or 4 times before. You think it wouldn't even mess with a woman no more. But I love how it feels in those tender arms. I got to ain't got no love, alone the blues again. Hey, hey, hear what I say, ain't got me no love. Hey, hey, hear what I say, I'm alone again.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา5 โมงแล้ว เราก็จัดบูธกันเสร็จแล้วจริงๆเรามาถึงตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะ แต่ก็ set up ด้วย แล้วก็อากาศมันร้อนด้วย แล้วก็ รถมันก็ทยอยเข้ากันมา ตอนนี้ก็เต็มแล้วเต็มเลยอ่ะ ต้องบอกว่า Car Coffee เป็นงานอะไรอ่ะ บางคนตามดูในช่องแล้วไม่รู้เป็นงานอะไร ก็จริงๆแล้วมันเป็นงานรวมรถนะ รถยนต์ทุกสายพันธุ์นะครับ จะรถกระบะรถเก๋งรถแรง รถซิ่ง รถคลาสสิก อเมริกันคือได้หมดก็ วันรอบนี้จัดที่สระบุรีครับผมเขาใหญ่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่า ไปดูรถกันในงานว่า รถ สวยๆมาเยอะขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่าเยี่ยมงานดี ถ้ามีมูลอาย ไปเดี๋ยวไปดูกัน เต็ม นี่ครับวันนี้ Toyota Crown ของเราก็ถือว่าเป็นโดดเด่นในงานเหมือนกันนะก็ไม่ ขายหน้านะครับเพราะว่ายังมีหลายๆคนยังเข้าใจว่ารถที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นรถอเมริกันนะจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นรถ Toyota Crown เป็นรถญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเรามาแต่งให้เป็นอเมริกันสไตล์ เตี้ยเลี่ยดิน มันมีความพิเศษตรงที่มันเป็นแวนครับแล้วก็หายากแล้วก็ ที่พิเศษไปกว่านั้นคือ detail ทั้งหมด แล้วที่ยิ่งพิเศษไปกว่า detail ทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปคือผมพ่นสีคันนี้เองนะครับผม นี่คันนี้ ไปดูคันอื่นบ้าง นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นซิลิก้าตระกูลโตโยต้าซิลิก้าสกายไลน์ เป็นตัวเก่านะนี่จะเป็นวินเทจ classic car ด้วย retro car retro car แล้วก็จะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ก็เป็นเบียร์ช้างนะฮะเผื่อมีผู้บริหารเบียร์ช้างเห็นก็สนับสนุนงานที่มูนไอจะจัดก็ได้นะฮะยินดีนะครับขอบคุณครับ <laughs> ไปต่อดีกว่า ไปเอลดีกว่าเอล พามาดูเอลดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นรถที่โดนผมเหมือนกันนะ เป็น Chevrolet El Camino นะครับผม ปีเนี่ยผมว่าน่าจะ59นะถ้าไม่พลาดนะแต่ถ้าพลาดก็60มี2ปีไม่เกินนี้แน่นอน แต่ว่าที่ผมเห็นนั่งมาเนี่ยคือคุณสงกรานต์นะ ก็หล่อกว่ารถอีกนะครับ ดู detail เก็บ detail ค่อนข้างจะโอเคนะ ถ้ามีนะถามผมถ้าเป็นรถผมนะผมจะทำ คิ้วมีเนียมขึ้นมาป๊าบวิ่งขึ้นมาด้วย
ทำไมพี่ไม่มี
แต่ผมไม่มีไงแต่ผมจะซื้อ แต่ต้องแอบเมียซื้อ มาดูครับปอนติแอกโอ้โหมารถแบบนี่อัลฟาเอ็ม BMW นี่กองนี้นี่ แม่งมี10 ล้าน <laughs> ตรงเนี้ย เฉพาะช่วงเนี้ย 4-5 คันเนี้ย 4-5 คันเนี้ยต้องมี10 ล้านได้แล้ว โอ้โห มูลค่างานนี้ผมว่าแม่งตอนนี้น่าจะมีที่ผม ดูแม่งต้องมีร้อยนะรถอย่างเดียวนะ โอ้โหนี่โอ้โหนี่คือรถแบบสมัยผมวัยรุ่นเลยนะ เฮียเป็นรถในฝันผมเลยนะ Evolution นะฮะ Mitsubishi นี่โหแม่งตระกูล นี่ไล่เจนเลยนะ ไล่เจนเลย4 5 6 7 8 9ดูครับนี่ Evolution โหรถมันดู โหนี่ก็บรรยากาศในงานก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยว พี่แบงค์ ของเราจะ insert รถนะครับแล้วก็บรรยากาศอย่างอื่นให้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกหน่อยไหม โอเค เราไปทางนี้ดีกว่า
Said I
ต้องบอกว่าโซนนี้ที่เราเดินอยู่มันเป็นโซนโชว์นะแล้วก็มีโซนจอดด้วยแต่โซนจอดแม่งก็ไม่ใช่รถธรรมดานะก็รถแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะที่มางาน
Again, hey, hey, hear what I say, ain't got
โอเคโห
อันนี้ก็ถือว่าเป็น prop อีก prop ที่ดีนะ ที่น่าจะมีก็ Jeep Wrangler นี่มีปืน อเมริกัน ฐานอเมริกันขวานเจาะนี่ครบเลยนะนี่ลบได้เลยนะคันนี้นี่ออกงานได้เลยออกงานได้เลย นี่ รถ ต้นโผของเรา เชฟโรเลตคาเมโลคันสีเทามาดู ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นรถแบบเล่นรถสไตล์แบบ อเมริกันโหลดๆอะไรเงี้ยผมก็จะแบบวิ่งหารถพวกนี้นะแต่รถใหม่ๆไม่ได้ไม่นั่นนะครับผมแต่ผมอาจจะความรู้อาจจะยังไม่ถึง อย่างเงี้ยเชฟโรเลตคาเมโล สวยมากปี 1968
I believe in you and me. We about to get this money. I believe in you and me. We about to get this money. Manifest the bag.
บรรยากาศก็จะชิลๆนะ
You way too humble to brag. Manifest the bag. The swag. You way too humble to brag.
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่าเงียบๆ นี่ฮะผู้จัดงานเดี๋ยวผมพาไปคุยกับ ผู้จัดงาน นี่นะฮะ
นี่ถ่ายรูปอยู่อีก
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนี่ครับผมสปอนเซอร์ใหญ่และผู้จัดครับผม
อันนี้ก็สปอนเซอร์ใหญ่เหมือนกัน
นี่ครับพี่ส้ม
รุ่นใหญ่พี่ชายที่น่ารักมาก
<laughs> ตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่
ได้ยินไหมพี่เนี่ย
เดี๋ยวเป็นไงบ้างพี่วันนี้
เหนื่อยดิพี่
<laughs> มาทางไหน
ดูจากนิ้วเท้าก็ได้
พี่มาดู
เฮีย นิ้วพังไอ้สัตว์นิ้วพังไอ้เอ้ย
แผล ไปวิ่งไปทำอะไรมาเป็นอย่างนี้
รองเท้ากัด
รองเท้ากัดตีน
อ๋อเมื่อวานฝนตกเมื่อวานฝนตกใส่รองเท้าบูท
ตอนฝนตก เราใส่บูท
อ๋อใส่บูท
พอมันทำมันตกแล้วแม่งมีแต่โคลนไง
โอเคโอเค ถือว่าเป็นฮ่องกงฟู้ดไปแล้ว
ต้องขอบคุณพี่มาร์ค
ครับผมยินดีมากเลยแล้วเป็นไงพี่
มาเป็นสีสันในงาน เป็นพี่ชาย น่ารักของน้องๆมาก
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่เป็นไง
วันนี้เห็นยกบูธมูลอายมาแบบเต็มๆเลยพี่
happy ไหม ใช่ ต้องมาสร้างสีสัน
คนเดินอยาก คนชอบอยู่แล้วไงพี่คนแบบเหมือนยกมูลอายมาที่นี่นะผมว่าดีมากเลยสวยว่าการจัดงานครั้งนี้ผมว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
เพราะว่าพี่ๆช่วยไว้ด้วยพี่มาร์คก็พาเพื่อนมาพี่พลก็พาเพื่อนมาเราตัวลำพังผมกับส้มอ่ะทำไม่ได้อย่างนี้หรอก
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ต้องขอบคุณ partner ครับพี่
ก็ขอบคุณ partner ทุกคนด้วยนะครับก็ วันนี้ปิดรายการเลย เดี๋ยวให้พี่แบงค์ไป insert งานคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ก็ ขอบคุณและก็ใครที่ไม่ได้มางาน Car Coffee และไม่เคยมารอบหน้านะครับ เปิด Facebook พิมพ์หาคำว่า Car Coffee เลย รอบหน้าที่ไหนดีครับพี่ส้ม
กรุงเทพไหมพี่มาร์ค
กรุงเทพดีกว่า
ต้องไปเยี่ยมกลับไปเยี่ยมเยียนพี่มาร์คเหมือนเดิม
ซีคอนดีกว่า
ศรีนครินทร์เดี๋ยวเราจะไปกราบพี่โรดเจ้าของตลาด ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ฝากด้วยติดตามช่องเรานะครับ Mark FBD และ Car Coffee ด้วยเจอกัน EP หน้าครับผมขอบคุณครับ
ตามจากในช่องของพี่มาร์คเลย Car Coffee Channel
ตามช่องผมเลย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณคร
ครัับ
บ มัน
เมายังพี่มาไม่เมานะ
โอ้ยจะล้อมมาพร้อมมาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เมาโอเค เฮ้ยดนตรียังไม่ขึ้นเลยว่ะงานวงแรก
มันบอกว่า 5 4 5
One, 2, 3. Well, I saw my woman kiss another man. I said, I know, no baby, no, not again. Another loss of love, another broken heart. I got to ain't got no love, alone the blues again. Hey, hey, hear what I say, ain't got me no love. Well, it's happened 2 or 3 or 4 times before. You think it wouldn't even mess with a woman no more. But I love how it feels in those tender arms. I got to ain't got no love, alone the blues again. Hey, hey, hear what I say, ain't got me no love.